พี่น้องอสสอสมทราบไหมครับว่ามีข้อจำกัดหนึ่ง ที่เป็นอุปสรรค ทำให้คู่สมรสอสมไม่สามารถสมัครเป็นสมาชิกฌกสได้ครับ สวัสดีครับพี่น้องอสสอสมที่เคารพรักครับ พี่น้องครับมีอยู่ประเด็นหนึ่งนะครับที่ทำให้ คู่สมรสของอสมเนี่ยไม่สามารถสมัครเป็นสมาชิกสมทบได้นะครับ ประเด็นนั้นพี่น้องอสสอสมทราบไหมครับ ประเด็นนั้นก็คือ การเป็นโรคครับ โรคอะไรครับที่ เป็นแล้ว คู่สมรสไม่สามารถเป็นสมาชิกได้ก็คือทางสมาคมไม่รับสมัครเป็นสมาชิกนั่นเอง คำตอบก็คือ มะเร็งระยะสุดท้ายครับ โรคนี้ครับมะเร็งระยะสุดท้ายเป็นโรคที่ สมาคมฌกสอสม ไม่สามารถ รับ คู่สมรส ของอสมที่ป่วยเป็นสมาชิกได้ครับ พี่น้องอสสมทราบแล้วก็บอกต่อๆกันด้วยนะครับ มะเร็งระยะสุดท้ายไม่สามารถสมัครเป็นสมาชิกฌกสอสมได้ครับ เป็นข้อกำหนดที่เพิ่มเข้ามานะครับ ก็ฝากบอกต่อฝากแชร์ต่อกันด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับพี่น้องครับ เป็นกำลังใจให้กับหมอชาติกดติดตามช่อง YouTube หมอชาติอยากเล่านะครับ และเพจ หมอชาติอยากเล่า หมอชาติก็จะได้นำข่าวสารข้อมูลดีๆมาฝากพี่น้องอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามรับชมรับฟัง แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ